สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับรายการเคล็ดลับก้นครัวอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาร์มมีสาระดีๆที่จะมาฝากเพื่อนๆกันนะครับจะเรียกว่าเป็นเคล็ดลับการใช้มีดหรือวิธีการเลือกใช้มีดก็ไม่ผิดนะครับซึ่งมีดแต่ละประเภทเนี่ยก็มีหลากหลายแบบหลากหลายขนาดนะครับความเหมาะสมในการใช้งานก็แตกต่างกันเหมือนกันเลยนะครับบางทีเราเข้าไปในครัวจะหยิบนั่นหยิบนี่มาใช้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเก๊ๆกังๆอยู่วันนี้นะครับอาร์มก็มีวิธีการเลือกใช้มีดอย่างถูกต้องมาฝากเพื่อนๆกันถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามอาร์มไปดูกันเลยครับ ครับและนี่ก็คือเซตมีดนะครับที่มีอยู่ในสตูดิโอของเรานะครับเรียกว่าใช้งานจริงทุกเล่มทุกชิ้นเลยนะครับยิ่งบางเซตนะครับก็จะมีพวกกรรไกรนะครับที่ใช้สำหรับการตัดอาหารรวมไปถึงตัดของต่างๆในการทำอาหารของเราด้วยนะครับซึ่งมีดแต่ละประเภทเนี่ยก็มีขนาดที่แตกต่างกันนะครับรวมไปถึงวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันด้วยนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละแบบแต่ละประเภทกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มดูมีดชนิดแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับมีดชนิดแรกเนี่ยควรที่จะต้องมีติดครัวไว้เลยนะครับนั่นก็คือมีดอเนกประสงค์ครับความกว้างของมีดเนี่ยก็จะประมาณสัก2นิ้วยาวไปเลยนะครับแล้วก็ด้านปลายก็จะมีการโค้งแล้วก็ โค้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะแหลมสามารถใช้เลาะหรือว่าใช้หั่นใช้สับได้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะต้องมีติดครัวไว้อย่างน้อย1อันนั่นเองครับสำหรับมีดแบบที่2นะครับเรียกว่ามีดปอกนั่นเองครับสำหรับมีดปอกนี่นะครับใช้สำหรับปอกเปลือกต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ปอกเปลือกกระเทียมหอมแดงนะครับรวมไปถึงผักบางชนิดที่แบบว่ามีเปลือกแข็งๆนะครับก็สามารถใช้มีดเล็กๆพวกนี้แหละครับปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะฮะสำหรับขนาดของมีดนะครับก็จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็จะมีความยาวประมาณไม่เกิน4นิ้วนั่นเองนะครับด้านปลายนี่ก็จะมีความแหลมนะครับสำหรับในการเจาะลงไปในกับตัว วัตถุดิบต่างๆนั่นเองนะครับส่วนบางรุ่นก็อาจจะมีความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบมือค่อนข้างใหญ่จะได้จับถนัดมือนั่นเองครับสำหรับมีดแบบที่3นะครับเรียกว่ามีดแล่เนื้อนั่นเองครับมีดชนิดนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไว้แล่เนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวต่างๆนะครับความหนาของมีดเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กกว่ามีดอเนกประสงค์นิดนึงนะครับแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องเลาะตามชิ้นกระดูกเพื่อให้ได้เนื้อได้มากที่สุดนั่นเองครับ สำหรับแบบที่4นะครับเรียกว่ามีดอีโต้หรือมีดปังตอนั่นเองครับซึ่งมีดอีโต้กับปังตอเนี่ยใช้สำหรับในการสับอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นสับเนื้อสัตว์นะครับสับข้อต่อกระดูกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกวัวอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้ขาดออกจากกันเนาะแล้วก็ลักษณะของมีดนี้นะครับก็จะมีด้ามจับนะครับแล้วก็มีลักษณะใบมีดเนี่ยที่เป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งความหนาหรือความกว้างของตัวมีดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดเนาะถ้าอย่างเล็กๆหน่อยก็สามารถใช้พวกสับเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับที่แบบว่าค่อนข้างแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้ปริมาณมากนะครับแต่ถ้าจะเป็นพวกกระดูกหรือว่าเนื้อสัตว์จำนวนเยอะๆเนี่ยก็ให้เลือกใช้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ สำหรับมีดแบบที่5นี้นะครับเรียกว่ามีดฟันเลื่อยหรือบางคนจะคุ้นเคยกับคำว่ามีดหั่นขนมปังนั่นเองครับซึ่งวิธีการใช้งานก็ใช้กับการ หั่นหรือเลื่อยนะครับตัวขนมปังพวกเค้กต่างๆก็สามารถหั่นได้เหมือนกันนะครับลักษณะของมีดนั้นนะครับก็จะมีหยักๆตรงคมมีดนะครับแล้วก็มีความยาวแล้วก็มีโค้งเล็กน้อยตรงปลายมีดแต่ไม่แหลมนั่นเองครับลักษณะการที่มันเป็นฟันเลื่อยแบบนี้นะครับก็จะเป็นการรักษานะครับรูปทรงของอาหารเพื่อไม่ให้แบบเปลี่ยนไปนั่นเองครับ และมีดแบบสุดท้ายนะครับเรียกว่ามีดแล่ปลานะครับหรือบางคนจะใช้ชื่อว่าเป็นมีดเลาะกระดูกก็สามารถเรียกได้เหมือนกันนะฮะวิธีการใช้งานก็ใช้สำหรับแล่เนื้อปลานะครับให้เป็นชิ้นนะครับให้เป็น ชิ้นใหญ่ๆชิ้นเล็กๆก็สามารถแล่ได้หมดเลยนะครับรวมไปถึงในการเลาะเอาเนื้อบริเวณกระดูกต่างๆของเนื้อสัตว์นะครับลักษณะของมีดนี้ก็จะเป็นมีดที่แบบว่าแคบๆหน่อยนะครับเรียกได้ว่าขนาดพอๆกับมีดปอกเลยแต่จะมีความยาวและปลายแหลมส่วนตัวเนื้อมีดเนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับเพราะว่าเราจะใช้แบบว่าการบิดโค้งงอของตัวมีดนะครับแล้วก็เพื่อไปซอกซอนนะฮะบริเวณตัวกระดูกของเนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองครับและอย่างสุดท้ายนะครับแถมมานิดนึงนะครับสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากจะมีกรรไกรติดครัวไว้ก็ไม่เสียหายนั่นเองครับส่วนกรรไกรที่เอาไว้ตัดอาหารนี้นะครับก็แนะนำให้มีความหนาของตัวกรรไกรนิดนึงนะครับเวลาเรากดหรือว่าเราหั่นเราตัดอะไรอย่างเงี้ยจะได้ค่อนข้างที่แบบมีน้ำหนักนะครับอย่างเช่นพวกตัดต้นหอมนะครับผักชีเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆมีดที่อามาบอกวันนี้ที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยมีครบกันหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องมีครบก็ได้นะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานนะครับอย่างที่แบบว่าเราถนัดมากที่สุดนะฮะส่วนการใช้งานเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งหรือจะเช็ดให้แห้งก็ได้เก็บเข้าในกล่องนะครับชุดมีดแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับป้องกันอุบัติเหตุในการเกิดในครัวของเราด้วยนะครับและคราวหน้านะครับอาร์มก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับอย่าลืมติดตามชมในรายการเคล็ดลับก้นครัวนะครับและในวันนี้นะครับอาร์มต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย